เนี่ย
อืม ใช้กระปุกนี่
ย่างแต่สีน้ำสุ่ม
อืม ดอกมันย่อครับ
น้องมังเงือครับ
ดอกมันย่อเฮ็ดหัวเสือ ดอกมันย่อเฮ็ดหัวเสือเหยื่อตกปลา
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่น้ำตา
นี่ครับอุปกรณ์ครับ มีกระปุก นี่ครับมา
ไอ้ไอ้นี่คืออะไรอย่าง
บักย่อโลนึงนี่นะ
ป้าป้าไอ้นี่คืออะไรอย่าง
ประมาณโลนึงบักย่อ
ไอ้นี่คืออะไร
แล้วก็เหล้าขาวครับนี่
ตาขาว
แล้วก็น้ำตาลครับ
น้ำตา
มาครับมากันเลยครับนี่นะครับ
ตะปุก
เอามือออกลูก
เอาน้ำมือออกกันเลย บักย่อกับปาดไปเลยครับบักย่อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวงัวบักงัวตาสิปาเด้อ
อืม
บักยอสุก
บักงัวช่วยให้
ลูกลูกลูก
โอ้ย โอ้ย
ปาดเป็นชิ้นนิดหน่อยเลยครับ ปาดเป็นง่ายครับเฮ็ดง่ายๆ หัวเสือเหยื่อตกปลาสูตรมังย่อดองครับนี่นะ ปาดลงไป
ป้าป้าแกะน้ำตาเลย
หืม เดี๋ยวค่อยแกะปลาปลาย่อนี่ก่อนค่อยแกะ
ป้าหมักเนื้อแล้วป่ะ
ครับ ปลาปลามันย่อนี่ก่อน
เราตามมาใจน้ำ
หืม
น้ำหน่อยเลยอันนี้นะเนี่ย
ใส่น้ำบ่คนหน่อยอย่าใส่บ่ใส่บ่ได้ดอก
ใส่ได้
เอาหยังใส่
เอาเอาน้ำตาลแค่นี้
อืมใส่หยังนะ
เดี๋ยวตาคนคนเดี๋ยวตาเดี๋ยวคุณหือคนเดี๋ยวตาเช่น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 แบบนี้
อืมครับครับ
เห็นไหมเขาจำแบบแบบพืชแบบพืชน้ำตาลตับเรา ตับ แต่พืชเราเนี่ย
ครับครับ
มันตักพืชเราเนี่ย เย้
อ๋อ อย่าบังเดี๋ยว
เย้
คนหน่อยเป็นหยัง
นี่แหละเอีย
เอี่ยเอี่ย
เอียเหม็นสิ
โอ้ยมันเหม็นนี่ เล็กกินนี่แหละปลามัก
แบบนี้บ่
ครับ
นี่
ปาดไปเลยครับนี่ ออกไปประมาณปีหนึ่งครับ
ดอกไม้ประมาณปีหนึ่งหาร้อยไปเข้มผุน
เลยก็เอาไปตกปลาได้เลยตกปลาก็บ่มีหยังหลายครับตกปลาเลย
เอาไป ตกปลาตกปลาได้เลยบ่มีหยังหลาย
ใส่แค่ห้ำกับ ขนมปัง
ตับนมปัง
แม่นใส่แค่ห้ำกับขนมปัง
เนี่ยห้ามตับนมปัง
กับน้ำมันยอนี่ครับกินดีครับ
ตับน้ำมาบักเนาะ อันนี้อันนี้ดาวขาวอันนี้น้ำตาลเดี๋ยว
ครับ
อันนี้อันนี้เงินบักเนาะ
ครับ
เดี๋ยวส่วนอันนี้ตะปุก
เดี๋ยวมื้อใดว่างๆจะ
เดี๋ยว
ไปเทสเหยื่อให้เบิ่งครับเหยื่อผมหมักไว้แล้วปีหนึ่ง
เดี๋ยวอันนี้มีดป้าป้าจะล่างเปล่าเงยบักเงยอยู่
ใช่ใช่
ส่วนอันนี้น้ำแต่ท่าน ไอ้อันนี้ขวดน้ำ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 ยังวะ
ขวดน้ำ
น้ำส้ม
ขวดน้ำส้มน้ำหวานเนาะ
อืมอืมน้ำส้มน้ำบ่น้ำพวกน้ำผลไม้แหละ
ครับ
เดี๋ยวจะกินเลยนี่เจ้าแมงวัน จะกินดิกเด้นี่ป้าป้าป้า
ใช่ใช่ใช่
ปั๊บมันสิเบิดถุงแล้วเหลืออีกสองอาหารเลย มีตัวน้ำพร้อมตัวชูพร้อม
อืม
ป้าป้าเดี๋ยวเห็นพ่อบอกที่ยืบ่เออแล้วกับแม่บอกให้หน่อยจับป้าป้าจับแม่
ใช่ใช่ใช่ นี่ครับปาดลงไปเลย
นี่ครับปลาลงไปเลยครบแล้ว
ครบแล้ว
เดี๋ยวใต้น้ำตาล
เดี๋ยวก็เอาน้ำตาลใส่ลงไปครึ่งกิโล
ใช่อันนี้ด้วยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวป้าใส่ให้ป้าป้าแกะน้ำตาลนะ
ได้ครับคุณ นะครับเจ้าป้าป้าเออ ป้าป้า
ครับ
แค่แค่ อันนี้ของหน่อยน้ำเลย
โอเคได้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 
เอาผลไม้
นี่ครับน้ำตาลที่ลงไปใส่เลยครับประมาณโลครึ่งโลครับ
ป้าป้าตัวนี้น้ำตัวนี้ ป้าป้าตัวนี้น้ำดิ
มาคุณน้ำมาใส่สัก นี่นี่ มาที่ใส่ขึ้นมาครับ อ่า
อันนี้อันนี้ลุง อันนี้เขียลุง
พอประมาณครึ่งโล การเราขาวครับขวดหนึ่งขวดน้อยเอาลงไปเลยครับ
ดาวมั่ง
อืม
มันเป็นดาวมั่ง
อืม
นะ ป๊ากินดาวขาวได้อยู่บ่
บ่ได้บ่ได้
คือบ่ได้
เอาไว้ให้ปลากิน
เพราะว่ามันเป็นดาวขาว
ครับ นี่ครับ
เครื่องประมาณ
โอเคครับเรียบร้อยทีนี้ก็คนให้มันเข้ากันครับ เดี๋ยวหาแนวมาคนก่อน จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม
เอา ทานนี่นะแม่ ทานนี่นะ อืม
ยิ้ม น่ารัก
จะดังจะดังไปกัน ป้าดาวน้ำหัวตัวนั้นเบอร์อะไรวะ
หืม
เบอร์อะไรวะ ตัวนั้น
ใส่
ดอกขาว
เบิดแล้วครับ
ยังเหลือหน่อยเดียวอยู่วะ
เบิดแล้วเบิดเลยตายจะเห็น
ถ้าเกี่ยวมาแสนนี่ น้ำคุณแม่
หืม
เอามาแค่น้ำคุณแม่
โอ้ นี่ครับ มันจะพอดีเลยครับนี่นะ หรือว่าให้มันอย่าให้มัน
ไอ้ตาอัน
หรือว่าอย่าให้น้ำเหลวก็ได้ใส่น้ำก็ได้ครับเติมน้ำลงไปน้ำเปล่าหรือว่าใส่น้ำเหล้าก็ได้ครับ
อันน้ำคุณแม่นี่ตาที่พ่อลีคือกันนะ อันน้ำคุณแม่ แม่
แต่ว่าถ้าเกิดมันคนอันนี้เวลาไอ้นั่น
ถ้าน้ำคุณแม่นะ แม่ ถ้าน้ำคุณแม่นะ
<laughs> เออ
น้ำคุณแม่แต่พอดี
เอ
พอดีตับคนเลย
ออันคนหน่อยนี่
พอดีตับคน
เออ
ทำทำเจ้าป้าป๋าเลย
ครับครับ <laughs>
<laughs> เอาได้นะกันช่องได้
นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดเหลวเราก็ เอาน้ำเปล่าใส่ก็ได้หรือว่าน้ำเหล้าใส่ก็ได้
ว่าน้ำเปล่าอยู่บ้านน้ำเปล่าอยู่บ้านน้ำเปล่าอยู่บ้านตับน้ำตาล
หรือว่าเราหมักได้แล้วเวลาเราจะไปตัวเราจั่ง ผสมได้ ได้อัตราส่วนแล้วเราจะเอาดุนลงไปครับ เดี๋ยวค่อยเติมน้ำทีหลังก็ได้ตอนเราผสมเนื้อนะ แค่นี้แหละครับ
นี่นะครับ
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับก่อน
ครับ ครับ
ยกมือขึ้นด้วยสวัสดีครับ